เอาละคุณดูเดี๋ยว อะไรวะไทยแลนด์ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ไม่เชื่ออะไรวะไฟผับไฟไลท์เปล่าวะ84นี่แหละจำไม่ผิดนะ
สี่เป็นสี่เหรอไม่ใช่สี่
ไฟไลท์ 84
สาม แต่ทำไมลงท้ายเลย43
กูพูดผิด
Even AI require time to reload.
เฮ้ยเกม
Reloading.
ยิงกันมันเลย กูเอาตัวนี้เลย
My speed has never failed anyone.
นายก็ตัวนี้แหละเหมือนเดิม ผู้เล่นดีเด่นแต่กู
Here is a joke for you. Why do androids need to wear clothes?
Danger is my middle name.
กูจะเล่นเป็นไหมเนี่ย ปกติเนี่ยจะเล่นในตัวฮิวนะปกติเนี่ย
Just because I don't cop doesn't mean I abandon justice.
ไอตัวนี้มันพิ้วดิ
รู้ว่าพลิ้วอันติมันพลิ้ว skill มันจะดีอาจจะรี
รีหมด ใช้แบบแป๊บๆรีเสร็จอะ แบบประมาณ2 วิมั้งรีเสร็จใช้ได้เรื่อยๆ
โอ้ยฝั่งเรามีแรงไอ้นั่นเลยนะ ใช้แรงดีความชำนาญสูงเลยนะ
จริงอะ เจอหลัก5,000ยังแพ้เลย
มันเรื่องปกติอยู่แล้ว
หาตรงที่ดีเลย
Victory! Here we come!
ไปลงที่ไหนไกลๆเลย
เนี่ยแถวฟาร์มอะไรเงี้ยแบบฟาร์ม
Stick to the plan.
จะไปโน่นนะครับ
Go here.
Data
Time for a battle!
here, please.
ไปไกลๆเลย
I promise this is the perfect landing spot.
โอ้สโคปคุณแปดไอ้เหี้ย เป็ด
I need a weapon. Anyone.
คุณแปดสีทองด้วย
Someone was here.
There's a shield here.
I need a weapon.
Level 1.
Anyone.
เอ้ยเป็นปืน
I need a weapon.
โอ้ยกระตุกโอ้ย
Anyone.
There's a magazine here.
Executing enemy cleanup algorithm.
Level 2.
Roaches check in, but they don't check out.
โอ้แม่งมาที่เดียวกันแย่งกันเอาแย่งกันเอาเลย เนี่ยคุณดูเก็บไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยถ้าใครเล่นน่ะ
คนเดิม โอ้ย
เจอกล่องที่ไหนเปิดแม่งตรงนั้นน่ะ
ไปนู่นดีกว่า ไปเจอรถแล้วเอารถขับเลย ไปเลยสนามเรามาฟาร์มเมืองนี้
ไหนมันวะ เอ้ยมีคน
Direct hit.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Direct hit!
โอ้ยเกมกระตุก
เฮ้ย
Hey, I got ambushed!
เอาสกูกับตาย เลยนะมึงอ่ะ
Shield is ready to go.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Open fire!
โอ้ย
Restoring shield.
สวยของม่วงมาให้กูสวยสวย
There's a magazine here.
เปลี่ยนปืนเลย
Level 2.
Reload commencing. Open fire. I'm hit.
ดาว
MKR requires a vehicle.
Direct hit!
อย่าลัดมีคน มามีคนมา
Another one bites the dust.
อยู่หลังเราเนี่ย
Using medkit. Level 3.
ไอ้พูดยิงมันกูกำลังหิวอยู่
A new Reaper has arrived.
โอ้ย
Lightning speed reload coming up.
ลูกซองเหรอลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
เดี๋ยวเอาเอเคมา
Reloading.
There's a muzzle here. Level 3.
ไปดูแล้ว
ไปใช้ตีมึงเข้าวงไป เปิดตีมึงเลย
ไอ้วอเอ้ย
Initiating launch sequence.
ไอ้บอไอ้บอป้ามึงไอ้บอ
Open fire.
มันมีคนลงว่ะ
Perfection. Warning. Danger. Enemy killed.
ป้าเครื่องพังแล้วไม่ทันได้โดด
Restoring shield.
โอ้ยเฮียกูได้คูณแปดแล้วว่ะ
สีอะไร
สีเขียว
ในหรือสีทอง ไม่ไปเรียบเอา
Double kill.
Another one bites the dust.
ถ้าเจอบาเรตก็เล่นเลย
ไม่เล่นละไปเลย
ลำลี่ล่ำไล เฮ้ยกูจะปืนเนี่ยเอาปืนใช้แม่งเลยกัน ไหนๆก็มีคูณแปดละ มาดิ
This place is dangerous. Open fire!
โอ้ยปืนนี้มานี่เลย
They're attacking!
Reloading.
Reloading.
Reloading. Hold up.
Please wait.
Time for some artillery.
Triple kill.
ตาย
หน้าจอเป็นอะไรวะ
And the game begins again.
เล่นเกมเฮี้ยนที่ไรคิดถึงเอเปกตลอดเลย
ไอเกมนั่นน่ะมันจะเปิดให้เล่นในมือถือแล้วดิ
ไหนวะ
พี่เชื่อไหม
อ้าวยิงมันยังล้มที่มันไปตายตรงไหนวะ
Restoring shield.
This place is dangerous. Careful not to get burned.
เก็บ XP เก็บ XP
ไงมันตายอยู่ตรงนี้
ใครลงมาวะ อ้าว
Quadra kill.
I never miss.
Even AI require time to reload.
Ace.
อะไรลงไกลๆพี่เลย
เออ
Mega kill.
ลงมาก็ตายดีอยู่ผมเซียนครับ
ยิงรถอ้วกแล้ว
Have arrived.
Help me up. Gotta keep going.
เจอแล้วเจอแล้ว
Direct hit!
ตาย
มีตัวมีตัว
You are now the Reaper. Dominating.
Target.
I found a shield.
ตาย
Level 4. Rescue is en route.
ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อน
Thanks, man.
You're my lucky charm.
There's a shield here.
Restoring shield.
Restoring shield.
Defense is the key.
มีตัวลงมีตัวลงมีตัวลง
Someone was here.
มีตัวลง
Someone was here. Bandaging.
Lightning speed reload coming up. I never miss.
Reload commencing.
มีตัวหนึ่งนะ
Not over,
ตายยัง
ไหนก็เห็นลงมาตัวเดียวนั่นเจอแล้วเจอแล้ว
ยิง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 
Someone was here.
อยู่นู่นอยู่นู่น
Someone was here.
ตายยัง
ตายแล้วเพื่อนยิงตายไปแล้ว ถ้ามีปืนนะกูขอนะถ้ามีปืนนั่นน่ะ
ปืนอะไร
ไอ้ปืนที่ยิงรถยิงรัว
Good location. Let's go.
ต่อสู้มีไหมจ้า
เออมีว่ะเอาปืนนี่แหละกัน มา ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยว ขอนั่งข้างหลังดีกว่า มันยิงคนได้ ว้าย
Supply ship en route.
ขึ้นไปสิ เหี้ย
นี่เนี่ยเอาอันนี้ลงเอาไอ้นี่ก่อน ต้องเก็บสะสมไหมเนี่ย
เอ้ยมีตัวยิงมีตัวยิงมีตัวยิง
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
Warning, danger.
กอส้มกอส้มกอส้มอยู่สามอยู่สามโอ้ยบนหัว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 
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
บนหัวมีตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้เลย
I never miss. I'm hit.
โอ้โหโดนหัวยิงโดนหัวเก๊แตกแล้วมั้งนะ
Airdrop.
ยิงโดนหัว
Using medkit.
ไปยิงดาวยังวะ
Airdrop arrived.
This place like my
Reloading.
Please wait.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Reloading.
มีตัวยิงมามีตัวยิงมา
Robots also benefit from shields. Please wait.
นู่นสามตัวไม่ใช่
ตาย
สามนะ
มันล้มแล้วคนหนึ่งล้มแล้วคนหนึ่ง
บาเล่บาเล่
มาเจ็บหนักมาเจ็บหนัก
Killing machine.
Kill.
Warning, danger, target, hit.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Why do humans attack me?
โอ้ย โอ้ยวางว้า
Can anyone? Uh-oh. Data for this battle requires deletion.
เหี้ยเอ้ยเพื่อนมันไปไหนหมดวะ มันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งมันเจ็บหนักแล้วสองตัวเลย เดี๋ยวหานี่ก็ยังอยู่นี่วะ ตาย ตาย
I never miss.
ระวังหลังพี่นะ
Three enemy squads remaining.
ชุบเลย
ใช่ชุบหน้าด้าน
ตัวนี้เลยมันปืนแรงเกิน
ชุบแบบหน้าด้าน
Survival bonus.
ระวังระวังหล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 ัง
ทันปะเนี่ย
I'm hit! Dang it!
ยิง
Time to fly!
ตาย
Restoring shield.
Restoring shields!
ปืนชาพี่ไม่มีสักกระบอกเลย ตายยังไงก็ ตาย
Enemy killed!
The shield here. Level 4.
วงก็เริ่มบีบแล้ว
Shh! I'm busy bandaging.
มันมาแล้วมันมาแล้วดักเลยยิงยิง ไม่แพ้สี่
This place is dangerous. Careful not to get burned.
ข้างๆก็มาอีกเนาะ
Direct! Hey! I got ambushed!
Supply ship en route.
ดาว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 
Shield is ready to go!
จุบแน่ เก็บของไอ้สมนี่ดิ
เดี๋ยวก่อนดิกูกำลังตายกำลังหิวอยู่
Reloading. Silky.
เกือบตายแล้วแม่งดีนะที่ได้ปืนแรงมาเนี่ย
This place is dangerous. Careful not to get burned. Safe zone will retract in 30
This place is good. I like it.
เพื่อนตายไปหนึ่งเลย
seconds. Start delivering airdrop.
Oh, I have revived. Good. No parts are missing.
Another one bites the dust.
Airdrop arrived.
Restoring shields.
Reload commencing.
Idiot lah nombor 3.
ระวังนะตรงที่เพื่อนตายอาจจะมีคน
มีสองคน แม่งวงบีบแล้วปะช่วยเพื่อนชุบเพื่อนไม่ได้วะ
Kau punya motor apa?
ระวังหน้าหลัง แถวนายมีด้านขวา
ซ้ายก็มีระวัง มาแล้ว
Ya, nombor 3 report aku.
เข้าวงให้ได้ก็พอแล้ว ของบวก โอ้โหโดนดิสไลท์รัวๆครับ
I never miss. I'm hit! Dang it! Time to fly!
Survival bonus.
เกือบตายแม่งนิดเดียวเอง
Shield is ready to go.
ตายหนึ่งกับตายหนึ่ง
Using med kit!
Warning, danger!
โอ้ยเขา
Restoring shield.
สวย
Reloading!
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
กูจะตายหาแล้วเนี่ย
Warning,
เหลือนิดเดียวเอง
commencing.
Careful not to get burned.
โอ้ต้นไม้มันช่วยชีวิตชิบหายเลย
กระสุนปืนไอ้นี่กูหมดแล้วเนี่ย
Danger!
หลังต้นไม้หลังต้นไม้มี
อันติมึงมีไหมเนี่ย
ยัง
Idiot enemy.
Warning!
อีกกี่พี่
Place is dangerous. Careful not to get burned.
30 วิ
Idiotnya sniper.
Supply ship en route.
Spray je lah.
โอ้ยโอ้ยข้าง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 
This place is dangerous. Careful not to get burned.
เปลี่ยน
โอ้ยข้าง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 
Restoring shield.
Why do humans attack me?
ว้า บาลิต
I kena idiot.
This place is dangerous.
มันยิงมาจากบนเขาเลยว่ะ
Careful like my bullets.
หลังพี่อะนั่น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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
Zone will retract in 30 seconds.
Dangerous. Careful not to get burned.
กลับมาเร็ว
You noob, you noob.
Don't be sad.
ว้า
ไฟ
สองตัวสองตัวสองตัว
Robots do not suffer negative feelings from defeat.
ขวาขวา พี่เก็บปืนข้างหน้าดิ
I'm down.
Hey, I got ambushed.
Noob.
Shield is ready to go.
Start delivering air.
หลัง
โอ้
Three squads remaining.
Not yet.
หายเลย
Idiot.
มันตีก็มาช้าโพด
ยเค มันเยอะจัดเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเอาโคตรเยอะ
Don't underestimate delivery girls.
โอ้ทำไมโดนลิดไลท์คนเดียว วะ ไอหาเบอร์สี่ข่วย
โอเคคลิปนี้ขอจบก่อนแล้วกันนะจ๊ะบรูบ๊ายบาย